สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาสำรวจร้านอาหารที่
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ พร้อมกันหรือยังคะไปกันเลย
พร้อมแล้วค่ะ
และที่แรกนะคะที่เราจะมาก็คือย่างเนย at ธรรมศาสตร์ค่ะ
เป็นบุฟเฟ่ต์กระทะร้อนที่มีราคาถูกนะครับ ราคาแค่199 บาท เราไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านของทอดพิษโลกกันนะคะ
เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีเมนู signature งั้นเรามาดูกันว่าร้านนี้เขามีอะไรกันบ้าง
อร่อยมากๆเลย
ไปดูกันเลยครับ
ไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ จะสอบถามว่า signature ของร้านนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี ปูอัดทอดกรอบปลาเส้นทอดกรอบแล้วก็ทาโร่ค่ะ
อันนี้เป็นเซตใช่ไหม
ถ้าเป็นเซตจะเซตเป็นเซตสามเกลอจะเซตละ69 บาท ถ้าเป็นแยกแยกชิ้นแยกแยกแยกแต่ละชิ้นนี้ก็ชิ้นละ25 บาท
แล้วมีอย่างอื่นแนะนำอีกไหมคะ
ก็จะมีขนมจีบทอด
ขนมจีบทอด
แล้วก็พวกไก่ทอด ชีสบอล
งั้นเอาเป็นเซตสามเกลอแล้วก็ทาโร่แล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายชีสค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ของกันแล้วนะคะทุกคน อร่อยมาก
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านหม่าล่า at ก้ำกึ่งม.ธรรมศาสตร์นะครับ ร้านหม่าล่าร้านนี้มีเมนูให้เลือกมากมายหลายอย่างกันเลยนะครับ
และเดี๋ยวเราจะไปถามที่เจ้าของร้านกันแล้วนะคะ ว่าหม่าล่าที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร และอะไรที่ทำให้ลูกค้าสามารถติดใจจากร้านที่นี่ได้ค่ะ เดี๋ยวขอสอบถามเลยนะคะ ว่าอะไรเป็น signature ของทางร้านค่ะ
ถ้าเป็นโซนเนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวกหมูสามชั้นนะคะหมูหมักหมูสามชั้นคนจะสั่งเยอะมากแล้วก็ถ้าเป็นแบบผักก็จะเป็นเห็ดเข็มทองพันเบคอนนะคะ แล้วก็จะเป็นซาลาเปาไส้ครีมอันนี้จะแบบร้านอื่นจะไม่มีจะมีแค่ร้านเราร้านเดียว
ขอบคุณนะคะ
เราก็ได้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปอยู่หน้าร้านไอติมป้ามอทอนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้คนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแถวกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ไอติมของเราก็ได้แล้วนะคะ ทุกคน
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยครับ
และร้านสุดท้ายที่พวกเราจะพามาในวันนี้นั่นก็คือ ร้านบัวลอยปริญญา
ร้านบัวลอยปริญญาสาขาธรรมศาสตร์รังสิตครับ
แล้วเราจะมาดูเมนูกันนะคะ ว่าร้านนี้มีอะไรบ้าง